เบิ่งไม้นี่หลายเติบเด้นี่ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ หก สิบเจ็ด เอาคือมีสิบเจ็ดอันเนาะเออสิบแปดเนาะ ตัวตัวเนี้ยสิมี ตัวนี้ฮะของอ่า อันนี้พี่น้องตัวนี้ ของน้องร้อย เนาะ ของน้องร้อยตัวนี้ เอ้ยแม่นบ่วะเอ้ยแม่นแหละของน้องร้อย แล้วก็ของมีมีของน้องร้อยกับของพ่อเฒ่าเนี่ยเนาะ ของพ่อเฒ่าที่ว่าเพิ่นอันนั้นแหละ ลูกเพิ่นเสียอะไรพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นกาเพิ่นน่ะฟ้าวเฮ็ดไว้โพดเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นใจร้อน เออได้บ่เบิ่งเด้อทับขากันเด้อ โอ้ยโอ้ย กราบสบายดีนะบ่าวนะสาวพ่อลุงแม่ป้าเบิดทุกคู่ทุกคนหมดทุกหม่องทุกบ่อนพี่น้องเนาะ มื้อนี้ Billy ก็สิเอาไม้พี่น้องเนาะ ขึ้นไปป้าไปบ้านวังคูนพี่น้องเอ้ยมันหลายเลย <laughs> อ่าไม้เสาทั้งหมดนี่ก็ อ่าตัวนี้ เสาหน้าสิบห้า สิบหกพี่น้องเอ้ย ยาวสามเมตรปลายพี่น้องเอ้ย รถข่อยแก้บ่ได้ รถนี่แก้บ่ได้บ่ถึงซ้ำ <laughs> มันลื่นออกมาบ่ยาวนึงแต่ Billy ก็เลยว่า สิจ้างรถเพิ่นแก้ตอนนี้โทรหารถเพิ่นเลย แล้วก็รถเพิ่นกำลังสิมาแก้ให้พี่น้องเอ้ย อ่าจ้างเพิ่นแก้ขึ้นพุ่นก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอานำเท่าใดตอนนี้ไปหาอ่าเซโปนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยเข้าบ้านวังคูนพุ่นแหละ อ่าเพราะว่าไม้มันหลายเติบเด้พี่น้องเอ้ยแล้วก็เฮาแก้ไม้หลายแล้วนี่ฮะ อ่าคันเฮาแก้ดำอันสองอันก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้องคันเฮาแก้หลายนี่ก็ ไปนำทางก็เฮาก็อ่าทางเจ้าหน้าที่เพิ่นเนาะเฮาเฮาก็ย้านได้อ่าแบบอันนั้นนะยากแน่ Billy ก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดแนวใดมีแต่ว่าบางเทื่อก็สิเอาขึ้นเบิดเลยบางเทื่อก็สิเอาขึ้นทีละหน่อยพี่น้องเอ้ย เพราะว่าคันแก้ไม้หลายนี่ไม้น้อยก็บ่คิดหยังเพราะว่าคันไม้หลายนี่ Billy ก็บ่ฮู้ว่าอย่ามันผิดหยังแน่นะพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามันก็เป็นไม้เฮือนนะนะ เดี๋ยวเป็นจังไดก็เบิ่งนำกันนี่แหละเพราะว่าสิเคลื่อนย้ายขึ้นไปถามถามสิถามผู้ใหญ่เพิ่นก่อนเพิ่นมาจะหน่อยสิถามเพิ่นว่าแก้ขึ้นไปนี่ประมาณจักต้นจักต้นนะนะ หรือว่าคันรอบละเก้าต้นมันก็สองเที่ยวมันก็เสียค่าน้ำมันหลายเลยพี่น้องคันเอาไปเที่ยวเดียวเลยก็อ่าได้หรือบ่ได้หยังก็สิให้เพิ่นล่มไปเลยนะ สิมอบให้เพิ่นเป็นคนนั่นเคลียร์คนหยังไปเลยนะพี่น้องเอ้ย เบิ่งไม้นี่หลายเติบเลยนี่ สอง สี่ หก แปด สิบ สอง สี่ หก สิบเจ็ดเอาคือมีสิบเจ็ดอันเนาะเออสิบแปดเนาะ ตัวตัวนี้สิมี ตัวนี้ฮะของอ่า อันนี้พี่น้องตัวนี้ ของน้องร้อย เนาะ ของน้องลอยตัวนี้ เอ้ยแม่นบ่วะเอ้ยแม่นแหละของน้องลอย แล้วก็ของมีมีของน้องลอยกับของพ่อเฒ่าเนี่ยเนาะ ของพ่อเฒ่าที่ว่าเพิ่นอันนั้นแหละแหละ ลูกเพิ่นเสียแหละพี่น้องเอ้ยเฮือนเพิ่นก็เพิ่นน่ะฟ้าวเฮ็ดไวโพดเฮือนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นใจฮ้อน โอ้ยนั่งซะก่อน เอ้ย พ่อเฒ่าเพิ่นน่ะใจฮ้อนเพิ่นเฮ็ดเฮือนเฮ็ดชานก็บ่ติแล้วดอกก็เราสิใจฮ้อนน่ะตอนลูกเราเสียทำอิฐน่ะก็อ่าเจ้าของดินเพิ่นก็ให้เราย้ายออกบัดนี้ ให้เราย้ายออกแหละ เราก็บ่มีบ่อนไปอยู่เนาะแล้วก็มีผู้ใหญ่ใจบุญเนาะซื้อดินให้เพิ่น Billy ก็เป็นสะพานบุญไปซื้อดินให้พี่น้องเอ้ย พอซื้อดินให้ปุ๊บเราก็อยากอยากมีบ่อนอยู่เพราะว่าดินเขาเจ้าก็ไล่เลยเด้เฮือนเราก็เฮือนมันแบบมันอยากคืออยากอยากฮักแล้วนะเราก็เลยไปหาตัดไม้ตัดตอกมาเฮ็ดเพราะว่าช่วงนั้นก็อ่าทางบาร์ Billy ก็บ่บ่มีอันน่ะสปอนเซอร์หรือว่าบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญสนับสนุนเด้ช่วงนั้นพี่น้องเอ้ยก็มีแต่เอาข้าวเอาน้ำไปให้เพิ่นเทื่อละน้อยเทื่อละน้อยแหละ แล้ววันนี้ผู้ใหญ่เพิ่นก็ถามอยู่ว่าโอ้ยพ่อเฒ่าน่ะเราฟ้าวเฮ็ดโพดว่า <laughs> ก็บ่ติเล่าลูกเราหกเจ็ดคนผู้ใดพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งเด้อ ห้าบ่หรือหกบ่ลูกพ่อเฒ่านะวะ
เจ็ดคนแต่เสียสามคนแล้วเหลือสี่
เหลือสี่เนาะเจ็ดคนเนาะ เพอลูกเราหลายคนบัดนี้บัดเราก็ย้านบ่มีบ่อนอยู่เนี่ยนะก็เลยว่าไปตั้งใส่เลยพาไปตั้งใส่เลย เราเอาผ้าเก่าเอาอิหยังใส่พี่น้องเอ้ย Billy ก็เลยไปซื้อมีผู้ใหญ่ให้ไปซื้อแผ่นขาวๆนะไปใส่ให้เพิ่นและใส่แล้วแล้วบัดนี้ก็คือว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นอยากให้เอาเสาเปลี่ยน <laughs> ใส่คันเปลี่ยนเสาใส่มันมันได้ม้างเบิดเฮือนมันเปลี่ยนบ่ได้พี่น้องเอ้ยอ่า Billy ก็บอกผู้ใหญ่เพิ่นว่าโอ้เปลี่ยนบ่ได้เด้อว่าคันไปเปลี่ยนเสานี่มันจักสิเปลี่ยนแบบใดเฮือนมันตั้งขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยไปเปลี่ยนเสาเฮือนมันก็ต้องได้ม้างออกเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย อ่าก็เลยว่าเอ้าเอาเสาไปปะไว้ก่อนพี่น้องผมเสาก็บอกงามๆนึงพี่น้องเอ้ยเอวลูดเอวลูดอยู่ โอเคเนาะพี่น้องเนาะสิเป็นจังไดเดี๋ยว ถ้ารถมาแล้วก็เฮาก็สิยกขึ้นรถแล้วก็สิให้ทางน้าบ่าวของบา Billy นี่พี่น้องหน่อยอ่าให้เพิ่นขึ้นไปพุ่นแล้วให้เพิ่นเคลียร์ให้เลยพี่น้องเนาะฮะพี่น้อง
รับมา หมดนะ
ครับมือเนาะ
ไปสองเลย อ่ะ สองเลยสามจอดสองคนนะมันจับทางหน้าคนละเบื้องมันจึงสบาย
โอ้ยปิดหน่อยหนึ่งพี่น้องเลย เอาพี่น้องเดี๋ยวเขาไปยกซอยน้องก่อน เออไหนบอกเบิ่งเด้อทับขากันได้
โก้โก้ ครับ
มาแล้วเอาขึ้นรถตัวใดกัน ถึงอะไรมา ระวังเด้อตับมือเลย อ่ะ
นักได้ตัว
โอ้ขึ้นหนักทำไมมาเจ้าตัวนี้วะ
แล้วนี่ ไม่แดงตัวนี้
ไม่แรงบ่ อะไร หนักเลยตัวนี้ บัดตอนลงง่ายอยู่ดอก
เอาย่องขึ้นเลยอีก
เอาตัวนี้แล้วตัวเบานี่แหละยองขึ้นเทิงไปก่อน
มือเพื่อนบ่เลย จะรีดแล้ว
มา
เอาละ
มึงเด้อเออ เอาเขาเขาก็บ่อยู่ไปแล้วย่อทางหน้าดึงขึ้นเลยวะ เออ อยู่ทางหน้าสามคนรถ เออย่อทางหน้าเลยดึงขึ้นเลย มันอยู่ใกล้ๆนี่ เออ เอาอีกตัวนี้ สองคนได้บ่สองคน อยู่ไหม อ่ะอยู่เข้าไป
จังใหม่ยังลงกับขาว
จาก
ไอ้เนื้ออ่อนนะใหม่นี่
อืม
แม่นใหม่ให้ แม่นใหม่คือให้เหมือนเนาะ ดูอยู่มาเถอะ อยู่มาก็ตัวเลยก็ได้
โยโยงมาเลยเหรอ เอาเอาตีนยันออกมาเลย ออกอยู่บ่ เออ คันโมเบิร์ตกับจงไว้ก่อนก็ได้คันโมเบิร์ตกะ
เบิดเรื่องเบิด ไปเช้าเลยเนี่ย เอาไปแปดเลยสองสี่หกเจ็ด
มัดอยู่ดอกเนาะข้างๆนี่ เออเข่าขึ้นมาเอาใส่อีกให้
นักไหน ต้นปลายต้น
ต้นปลายโอ้ได้มามันแก่ได้สองต้นบ่ มา
นี่ก็ได้นี่
บ่หอดดอกอ่ะอ่ะ เอาตัวนี้เอาตัวเบานี่ขึ้นก่อนเอาขึ้นเทิงเลยตัวลุ่มอันอันนั้นลงลุม
บ่ได้นักเลยครับเยอะ
กินเผ็ดๆนี่บ่นักเลย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวเด้ออ่ะ เจียวขึ้นเทิงบ่เอาขึ้นนี่ก่อนเออ
ถูกไหม
ได้บ่ตัวนี้ตรงแนวมันได้
พอดี เดี๋ยวพ่อพ่ออาทิตย์ อาทิตย์ เอาขึ้นนี้ก่อนอย่ามันบวิด
เอาใส่เบื้องนี้ดิ
อย่าว่าเอาขึ้นนี้อีกสักสองเสาอาทิตย์เอาขึ้นพี่ก้อนจากสองเสาเดี๋ยวจังใช้ครั้งพี่
ใช่
นี่นะสองเสายันโบเบิดกัน
เอาใส่ทางกลางเสา
เออสองอันนะใส่กลางเนาะเออพอดีพอดีแม่นแหละยังข้างอีกอีก ป้องขึ้นไปยกเข่าชนะบ้าน ห้าสิบโลนี่ เอาเอา
สัญญาสัญญาเลย
อ่ะพี่น้องเอ้ย
เอามาใส่ก่อนจะมาพิลิ
ปองโชว์กำลัง เบิ้งยกซอง
เบิ้งลองเครื่องก่อน
เออ เอา
สุกมาก่อนมาก่อนเริ่มจะย่อขึ้นเอามาก่อนสองเสา
ออกมาปอง โอ้ เอา หนักเลยตัวนี้ ไม่ ไม่แดงสมบัติตัวนี้
ไม่แดง
โอ้ คากเลยหนึ่งไง ฮะ มา
ไม่แดง
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ตัวเดียวกันนี่เหมือนแดงจักใหม่ไง
โอ้กำลังเดี๋ยวเดี๋ยว
จะพาไปจะไป
แล้วกำลังชิไปเอาน้ำเลย เออ โอ้เบิดอยู่ เอาขึ้นเทิงเลยเลยเนาะบอทินเนาะ มาเอาตัวตัวนี้ตัวขาวนี่ พลิกออกมา เออ
จักใหม่เนาะ
หยิบทีบออกมาเขาเลย เออมาปอง คนละข้าง
เบาๆเนี่ย
เออ ตัวนี้เอาขึ้นนี้เลยเป็นยัง ตัวมันเบานี่ เออเอามาขึ้น ทิมมา โอ้เป็นน้องเลย คนใหญ่ไปพุ่นเลยเพื่อจะไปหอดพุ่นกับพ่อแห้ง คันแม่นว่ามันมีไม้เส้นมายังพร้อมนี่พอแห้งอันนี้มันมีแต่เสามันซิ อ่ะเอาไปสักหน่อย หรือว่าเดี๋ยวนะ ซุ่มน้ำมันมันหนักเขาเอาเอาขึ้นเครื่องรถตัวนี้ เพราะว่าซุ่มน้ำมันบวิดเด้
เรียนไปรถ
ฮะ
เอาเข่าเอา
เอามา
เอาเข่าเอา
มาเอามาอยู่มา
บ่นักดอก
ไม้นี่ประมาณต้นหนึ่งต้นน้อยๆนะประมาณต้นสองนะไม้
เอาเอาขึ้น เอาขึ้นมานี่สองโต
คันเอาขึ้น
เด้อ
ขึ้นช่วงนี้มันหนักเลย
นี่ได้ที่สามโตเนาะนี่
สี่พอละ
สามโต
สอง สี่เพื่อได้หกพูดแล้วนี่
พอดีเลย
เพื่อได้หกพูดแล้ว
เอาเอาเข่าขึ้นก่อน
ปังแม่ขึ้นดาวก่อน เขาลองใส่ใส่ตัวลุ่มก่อน ฮะเพราะว่าเสาตัวนี้มีของพ่อเฒ่าแล้วก็ของอ่านางนางลอยพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเอาสิไปลงบอลเดียวมันหนักสิไปลงบอลอ่า บอลเดินเฮือนอ่า เฮือนอ่าพ่อเฒ่าเนาะ หรือว่าเดินเฮือนนางลอยก็ได้พี่น้องเอ้ย มาเห็นไหม
ลงมา
ย่อคนละข้างกันติให้เจ้า เด้อมือเด้อ
อะไร
เพิ่มจังเนาะ
ฮะ สามเสาได้ได้นี่เสาหนึ่งสองเสานี่
สามเสา
เออ
ผมก็บ่ได้นะ
ได้
อืมได้อยู่ดอก
ลองเบิ่ง
มา เดี๋ยวเดี๋ยวพลิกเอาเด้อ
เสาน้อยเสาใหญ่เนาะ
เอาบ้องนอกคนละข้างเอ้ย เออ
พอดี
พอดี มียังก่อน ป้าหลายเติบเลยพี่น้องไอ้เช้านี่ มา
ตัวนี้ตัวน้อยนะเขานะ
พอดีตัวนี้ก็พอดี เงาพี่เราปองเออเอา เด้อ คอยเด้อ เอา เด็ก ป้าพอดีเลย มาแบบนี้ ยกคนละครั้ง เอ้ยพี่น้องเอ้ย เอ้ย
เขาลงสวยจี้อ่ะลง
เอาลงสิเขายันลงยันลงนั่นแหละ บ่ได้อันนั้นดอก ห้ามลงนะบอลมีบอลโนนอยู่เลย มือด็อกคนเอาลงซอยอยู่แท่นั้น โอ้มีแต่เฮือนเฮือนอันพ่อเฒ่านะกะแล้วก็บ่ได้มีผู้ชายในเฮือนแล้ว เอาสาวหนึ่ง มา สาวสุดท้ายแล้วพี่น้องเลยมา เอาเฮ็ด เออ
ฮะนี่เอาปลาขาวมา
อะไรบ่ไหวอยู่
เมืองอยู่บ่เป็นยังบ่ผ่านเมือง
เมืองใช้เมืองเฮานี่เขี่ยวเขาอันนั้นให้แล้วก็ยืนอะไรนั่งเป็นนั่งให้มันติดเล็กบ่ว่าติดยังวะ
ไม่เอา
ทุก ทุกเอ้ทุกเขาอีก
ยังบ่ตำบ่ หนึ่งสอง บ่ไปเลยบอกเลย อ่านเบิ่งวะสองคนมั้งอ่ะ อ่ะหนึ่งสอง อ่ะพี่น้องเอ้ย ในหลายเติบแล้วเนาะ ถือว่าแกไปแต่บ้านเฮาพี่แหละ เต็มรถฮอนไดหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ย หาแนวมามัดใส่ถ่ายให้โด มัดใส่อยู่บ่มัดใส่แล้วเว้ย
บ่ได้บ่มัดก็ได้สัน
มัดแล้วอ่ะ ยามเพิ่นเว้ามาน่ะยากเลย หาถุงยางหาหยังก็ได้มามัดใส่ติดใส่นี่ ปัง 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 ปังเอ้ย โดดไปเอาตะปูไปในแก๊สนะ ตะปูตอกชั้นหนึ่งเราเสือกมัดใส่มาแบบให้มันปิวแบบแม่มไปสินะ โอ้ยตัวตะปูซะนะ ในแก๊สนะ เดี๋ยวเอาติดเอาตะปูเอายังตอกใส่ข้างในก่อน แหละ ค่อยไปเอา พี่น้องไงหอดผงกระทรวงแรงๆประมาณสี่ห้าโมงเนาะ ก็ตัวพี่น้องเลย เพิ่นไม้ไว้ข้างกระเจ้าไม้เนี่ยมันคือทางหัวมันแม่นบอกว่าหรือทางก้นมันวะไม้ไว้นี่
หัวมัน
ทีมงานเรากำลังไปเอาตะปูหน่อยมาตอกพี่น้องเลย
บ่ไหลที่เนาะ
บ่หลายดอก มีแต่เฮาคอยขึ้นเอาแล้วบอลมีแต่บอลเดียวบอลทางขึ้นในบ้านนี่แหละ เด้สลิงก็มีหัดอยู่ ฮะ เออตอกใส่บ่ได้พี่น้องเลย บ่ตอกบ่ได้ตอกหน่อยหนึง
ทางนี้ใช่ไหม
หมดเลยเลยนี่
ใช่ปะ
นี่ครั้งเดียวกันไอ้มันวี
มาต่อเลย
เออมาทิศเอานะยึดก่อน โอเคพี่น้องเดี๋ยว Billy เอาเสาแกขึ้นไปบ้านเทิงกันเนาะเป็นยังไงก็ติดตามถ่าเบิ่งถ่าส้มพร้อมๆกันเลยพี่น้องอ่าของพ่อเฒ่าแล้วก็ของอ่านางลอยพี่น้องเลยเอาไปบัตรเดียวกันหากมันลายเผื่อจะจะเป็นอะไรพี่น้องเลยอย่ามันยากเนี่ยโอเคพี่น้องสบายดี